แล้วไปพบอาจารย์กรรมฐานศิษย์อาจารย์มั่นที่มีชื่อเสียงมากมีพลังจิตสูงมากคืออาจารย์สมชาย วัดเขาสุกิม พวกเราเคยได้ยินชื่ออาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมไหม แล้วก็แปลกท่านอาจารย์สมชายท่านท่านมรณภาพไปแล้วนะยังไม่ได้เผาเลยเลือดของท่านนะที่อยู่โรงพยาบาลวิชัยยุทธก็เก็บไว้ คือลูกศิษย์เนี่ยพอหมอใส่แล้วก็ใส่ลงใน ตะกร้านะลูกศิษย์ก็เอ๊ะเลือดของอาจารย์เป็นก้อนก็เก็บไว้เดี๋ยวนี้เลือดกลายเป็นพระธาตุหมดเลย เป็นใสเป็นแก้วหมดเลย ให้มาไปแจกเมื่อวันที่สิบเดือนที่แล้วเนี่ยเป็น เป็นแก้วใสหมดเลยไปดูก็ได้เนี่ยมากมายเหลือเกิน จะว่าท่านสำเร็จก็ไม่เชิงนะสำเร็จพระอรหันต์ก็ไม่เชิงแต่ว่าไอ้ชั้นฌานเนี่ยคงคงได้แน่พลังจิตท่านสูงมาก นั่งโดยไม่ลุกขึ้นได้สิบห้าวันอาจารย์สมชายเนี่ยรู้ใจคนอื่นใครใครพูดไงก็รู้หมด เป็นเรื่องแปลก แต่ว่าเจ้าวาดองค์ปัจจุบันบอกว่านับตั้งแต่มรณภาพแล้วไม่ให้เผาท่านนะศพไว้ มาปรากฏราวสิบเก้า